ขยะต่างๆเนี่ยครับถ้าแยกเป็นแต่ละชนิดเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอเป็นรูปแบบไหนบ้างครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกเป็นพวกพลาสติก single use
อือฮึ
อ่าพวกใช้แล้วทิ้งเนี่ยจะเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาที่ไปฝังกลบซึ่งร้อยปีห้าร้อยปีกว่ามันจะหมด คือ
ครับ
เรานัดเป็นจุด drop เพราะเราเราเข้าใจเจ้าของสถานที่อ่ะ
ครับ
พอพูดคำว่าขยะขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็
เซโน
ไม่อยากเราก็เลยตั้งจุดอย่างเงี้ยเพื่อรับแล้วไปเลยไม่ต้องสะสมไม่ต้องทิ้งเอาไว้
ครับ อืม
แล้วก็เราไม่รับล่วงหน้าเราไม่รับหลังจากนั้นทุกคนเข้าใจกติกานี้ วันนี้มันต้องอาศัยจิตอาสาทำแต่ผมอยากให้ลูกผมรู้ว่ามันคือหน้าที่มันไม่ใช่สมัครใจทำแต่มันเป็นเรื่องที่ต้องทำ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็เพื่ออนาคตของพวกเราทั้งนั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆคนมันส์พันธุ์อาสาครับวันนี้ผมอยู่แถวแถววัดพระรามเก้านะครับวันนี้เนี่ยจะมาติดตามกิจกรรมดีๆของกลุ่มที่ชื่อว่าขยะไร้ญาตินะครับผมก็ได้นัดกับพี่ชัยเอาไว้แล้วซึ่งจะเป็นกลุ่มที่เขาจะให้คนทางบ้านเนี่ยคัดแยกขยะนะครับทำความสะอาดขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้แล้วเนี่ยมาส่งมอบให้กับทาง จิตอาสาในส่วนตรงนี้นะครับแล้วเขาจะนำขยะเหล่านี้เนี่ยไปทำเรื่องของพลังงานอีกทีหนึ่งแต่ detail ต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ชัยกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มต้นเนี่ยเราเห็นปัญหาของขยะทั่วไปว่ามันเป็นขยะสะสมเพราะว่ามันขายไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้ อ่าทีนี้พอเราได้รู้จักกับ เอ็น สิบห้า เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ ผลิต อาร์ ดี เอฟ
ครับ
เอาขยะพวกนี้ ไปเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้ามันก็คือขยะที่รีไซเคิลไม่ได้
อืม
ขายไม่ได้ไม่มีใครเอาแต่เผาจุดติดไฟได้เดิมเราไปส่งที่โรงเรียนลูกสาวพอโควิดมาทุกอย่างปิดหมด
ครับ
ผมก็บอกงั้นเอาบ้านผมนี่แหละเป็นจุด drop รวบรวม
พี่ชัยอย่างอันดับแรกเลยถ้าสมมติว่าผมมีขยะมา
ครับผม
ผมมาที่นี่ผมจะต้องทำยังไงบ้างฮะ
อ่าสำหรับคนที่ลงทะเบียนมาล่วงหน้าก็แจ้งว่าหมายเลขอะไรนะครับในการอันดับในการลงทะเบียนเราลงในเพจรักกันคนละนิด
อืม
A Little Bit Caring ครั้งล่าสุดเราได้สี่ตันครึ่ง
สี่ตันครึ่ง
ภายในเวลาสามชั่วโมง
อ่า
อ่า แล้วคิดดูว่าถ้าเราไม่จัดการเนี่ย ขยะพวกนี้จะไปอยู่ที่ไหน
ขอชื่อเล่นได้ไหมคะ ขอบคุณนะคะ
อ่าไหนขอดูหน่อยว่าเชลีจดอะไรมั่งคะอันนี้
เอ่อ ถ้า คนที่ลงทะเบียนไว้ก็จะจดแค่ชื่อกับเลขทะเบียน
ทำไมถึงอยากมาเป็นจิตอาสาคะ
ก็เพราะว่า เออรู้ว่าทำแล้วมันดีมันได้ช่วย แรกๆหนูไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ แต่ว่าพอทำทำไปก็รู้ว่าเออมันได้ช่วยมันได้ฝึกตัวเองด้วย
ขยะเหล่านี้ครับสามารถเอาไปสร้างพลังงานได้ยังไง และเอาไปใช้ประโยชน์ในชุมชนหรือว่าในส่วนไหนยังไงบ้างครับ
เรามีการบดย่อยแปรรูปขยะก่อนแปรรูปทางกายภาพก็คือไปบดสับให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อเป็นเชื้อเพลิงทดแทนถ่านหินหลายๆคนบอกว่าโทษเรื่องพลาสติกเป็นตัวร้ายจริงๆแล้วพลาสติกไม่ใช่ตัวร้ายแต่คือเพียงแต่แล้วเราใช้ประโยชน์จากมันให้คุ้มค่าให้มากที่สุด
อืม
หลังจากใช้ประโยชน์จากมันให้คุ้มค่าแล้วเนี่ยเราควรจะจัดการหาทางไปให้มัน
นี่ก็ถือว่าเป็นจิตอาสาเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราได้แรงกายแรงใจจากพี่ๆจิตอาสาจากทางบ้านมาส่งมอบขยะให้นะครับสำหรับกิจกรรมของคนมันพันอาสานะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าสำหรับในคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปติดตามภารกิจของกลุ่มไหนกันนะครับแล้วก็เรื่องราวของจิตอาสาดีๆสำหรับวันนี้เนี่ย ภาพลากันไปด้วยกิจกรรมการขนขยะขึ้นรถกันครับ
การที่เราจะบอกให้ทุกคนแบบเฮ้ยลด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  ไม่มีใครตระหนักหรอก มันก็เลยต้องมาเริ่มที่รีไซเคิลพอคุณเริ่มแยกขยะเนี่ยคุณจะเห็นแล้วว่าคุณสร้างอะไรจำเป็นแค่ไหนสุดท้ายมันจะย้อนกลับไปที่ อา หนึ่งคุณจะลดเองอัตโนมัติถ้าถามผมว่าเป้าหมายของผมคืออะไรผมอยากให้ทุกคนลดการใช้